ฮัลโหลเพื่อนๆชาว Socialcam ยูทูบ เฟซบุ๊กค่ะวันนี้เนี่ยจิ๊บจะมาสาธิตวิธีการล้างหน้าให้ดูนะคะ วันนี้เนี่ยจิ๊บก็แต่งหน้าค่อนข้างเต็มเลยเพราะว่าไปงานมานะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจิ๊บจะมาล้างหน้าด้วย cleansing เอ้ยด้วยโฟม cleansing ของ Medileen นะคะ แล้วก็บวกกับการใช้โบกุนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
มาเริ่มทำความสะอาดหน้ากันเลยนะคะ ถอดขนตาปลอมออกก่อน หลังจากนั้นเท Medileen Cleansing Foam ลงบนโบกุ ค่อยๆลูบไล้บนใบหน้านะคะ จะสังเกตได้ว่าเครื่องสำอางหลุดได้ง่ายมากๆเลย เพราะ Medileen Cleansing Foam สามารถย่อยเครื่องสำอางได้ใน สาม วินาทีค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ด้วยโมเลกุลที่เล็กกว่าโฟมล้างหน้าทั่วไปถึง สามร้อย เท่า จึงทำความสะอาดรูขุมขนได้อย่างหมดจด พร้อมกระชับรูขุมขนและลดอาการอักเสบของสิวได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยนะคะ หลังล้างหน้าไม่ทำให้หน้าแห้งตึงด้วยนะคะ ยิ่งใช้ควบคู่กับโบกุเนี่ยจะยิ่งดีมากๆเลย เพราะตัวโบกุก็จะดูดเอาเครื่องสำอางออกมา หน้าจึงสะอาดโดยไม่ต้องใช้ cleansing เลยนะคะ และหลังล้างหน้า หน้าก็ชุ่มชื่นมากๆด้วย ใช้โฟมล้างหน้าที่ทำให้หน้าแห้งตึงไม่ดีนะคะ เพราะจะทำให้หน้าเราเกิดริ้วรอยได้ง่ายค่ะ